เดี๋ยวจักหน่อยนี่มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อ จักหน่อยนี่
อยากเรียนอยากเรียนเมื่ออยาก
ฮะบ่ทันได้หารลงเตี่ย
เอาเสียง เสียง เสียง
เอาเออเออ
เอาเอาปอปอไหน แน่แน่แน่มาแล้ว
อันแน่แน่แน่
แน่มาแล้วตัว
โอ้ยเนาะ
แล้วมาแล้วไก่มือเพิ่นบ่ได้
วุ่นน่ะวุ่นน่ะเอ้ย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 
ล้างออกอู้
โอ้ยเนาะ
นี่มันเลย
กวน สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูความน่ารัก สายใยความอบอุ่นนะคะ แม่โมที่มีให้กับน้องมิ่งนะคะลูกชายคนโตโอ้โห โอ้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 
ของพี่นิสารัตน์ เชือกละห้าหวี
อ๋อของแม่นิสาเชือกละห้าหวีด้วยค่ะพ่ออ้วน
สามเชือกก็ จ้ารวมเป็นสิบห้าหวีจ้าพ่ออ้วน
อ๋อ
จ้าขอบคุณมากๆจ้าพี่นิสารัตน์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะไปอย่างเดียวแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อย่ากลับบ้านอย่ากลับบ้านเดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ วัยรุ่นโอ้วัยรุ่นใจร้อนละค่ะนี่อยากไปอย่างเดียวเลยเดี๋ยวแม่โม่กับคิดฮอดลูกชายใหญ่เนาะ
ของเลยจ้าเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีแม่เย็นนะคะจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้เฮ้ยถ้าเบิ่งเด้อ
ไส้ลูกไส้ลิ้นแล้ว
ถ้าเบิ่งมิ่งสินน้ำก้นบ่ คันเพิ่น ได้มาหากันทุกมื้อได้มาเล่นน้ำกันนี่
ไปหาน้องเร็วเร็วเร็วหาน้อง
แมวล่าแมวล่า เอามาอีกสิบห้าหวีก็คือแม่หางดีห้ามิ่งห้าแม่โมห้า เป็นสิบห้าหวีของคุณแม่นิสารัตน์
ของแม่ทองสุกก็ตั้งหาก
ค่ะ
หลังหน้ายาง
นี่บอจ้าโอ้ย
เอาเอา เอาเด้อเอาให้
บอตัว
ของคุณแม่ทองสุขนะคะไปแล้วนะ
ไอ้พี่มิ่งกินกับแม่โมก่อนตัวนี้ครับแม่แม่หางดี
เออ นี่หุ่นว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 ุ่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลาเดี๋ยว
ว่าแม่หางดี
เออ หาน้องนั่นแม่อุ่น
หาอยู่กินกับแม่นะครับตอนนี้เอา
เออ
ไปแล้ว
มาโม่มากินมากินลูกมากิน
กินกินลูกกินกิน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณ
โมเอาเอา
สิไปอย่างเดียวเด้ค่ะนี่ผู้บ่าวหน่อยนี่
อ่ะกินกล้วยกินกล้วย
เออ เออ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า
ฟันโผล่หรือยัง บุญน่ะโอ้ย
เดี๋ยวยังเตะแต่ละมั้ง
ครูกินบ่ลูก
ป่อนเน่ป่อนเน่พญาคุณป่อนมึง
หื
อยากลิ้น
บีบีบีแล้วก็ยัดใส่ปากนั่น
เอา
เก่งได้น้องอาโมเก่งแท้ๆได้
พูดอ่ะพูดอ่ะ เออ
เอากินเองเอากินเองเอากินเอง
พี่มิ่งกินน้ำทั้งสายยางเลยได้
เต้
อืมกินเอง
อา
นะโมเก่งเลยครับกินน้ำในสายยางเองเลยครับ
เดี๋ยวจักหน่อยนี่มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อ จักหน่อยนี่
อยากเรียนอยากเรียนเมื่ออยาก
หันลงกะละมัง
ฮะบ่ทันได้หารลงเตี่ย
เอาเสียง เสียง เสียง
เอาเออเออ
เอาเอาปอปอไหน แน่แน่แน่มาแล้ว
แน่แน่แน่
เอาหมดแล้วตัว
โอ้ยเนาะ
แล้วมาแล้วไก่มือเพิ่นบ่ได้
วุ่นน่ะวุ่นน่ะอุ้ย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 
เอา ล้างออกกู
อุ้ยเนาะ
มือมันเลย
พ่อคุณเป็นตะเมื่อยเนาะ
ตาย
เอาอีกแล้วจ้าเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
จ้า
ล้างไม่ก็ได้
อื ม
ล้างไม่ก็ได้ อะไรละแม่กินเฮ้ย
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
โอ้ย
คัดก็พี่มิ่งโอเพิ่มอีกห้าหวีให้พี่ดาวเพิ่นมา
เออ แม่นิสาบ่
เออแม่นิสารัตน์เพิ่มอีกห้าหวีให้พี่ดาว
อ๋อจ้า เพิ่มอีกห้าหวีให้พี่ดาวจากแม่นิสาด้วยนะคะ
ล้างหมดแล้วเนาะ
จ้าขอบคุณมากมากค่ะคุณ
ใช่ค่ะ อืม
จ้าขอบพระคุณมากมากเลยค่ะคุณพี่นิสารัตน์
โอ้ยลูกแม่เลยบ่ได้กินเลย
เนาะ
อีกซ่าขี้ดื้อเลย
เออเออเออ
เออเออเออเห็นบ่
เออเออ
ไอ้ายบ่บ่นี่
อ่ะกอดน้องเนี่ยเร็วพี่มิ่งครับ
ลาไปจับพี่เนี่ยเร็ว
อืม
พี่ก็ไม่สนใจน้องเลยต่างคนต่างงอนกัน
อืม อืม
ว่าก็เอาหยัง
<laughs> หน่อยๆนี่แหม่คักแท้หืออุ้ยอุ้ยเป็นเป็นหน่วยแล้วจ้าหนึ่งอุ่น
ได้ยิน
กินได้อยู่เพราะว่า
อืม
มีเขียวล่ะ
เดี๋ยวเริ่มออกแล้วค่ะฟันเริ่มออกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้ว
คนกลาง
อุ่นไปโวยวายอะไรข้างในบ้านน่ะมิ่งออกมาเร็วๆลูกหลาเร็ว มิ่งครับมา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 
มามา อะไรมาหาน้องเร็ว
เออ ใหญ่ตาโตซื่อๆดอกจ้า ใหญ่บ่ถึกทหาร
ๆจับน้องมึงไอ้จุ๊บจุ๊บน้องมึง
<laughs>
จุ๊บจุ๊บน้องมึง อ้าวกินกับแม่โมอร่อยมากเลยครับ
แต่ตาไม่หางดีเจ้าไปเอาเขามา
อ่ะพุ่นขาหน่อยเพิ่น
พี่พี่ขาหน่อยๆ
นั่น
สุดยอดเลย
คักคักคัก
เดี๋ยวของแม่โมมาอีก
อันนี้ของ
คอยกินไปเรื่อย
พี่นิสารัตน์
อ่
กินไปเรื่อย
นะคะให้แม่หางดีห้าหวี
าค่ะแม่หางดีน้องมิ่งนะคะเดี๋ยวเหลือของคุณแม่โมนะคะ
กินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อย
<laughs>
ล้างมือให้ด้วยค่ะ สวัสดีครับ โอ้ยป่อนนี่ป่อนนี่
แซ่บบ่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 สวัสดีครับ
แซ่บครับ ครับเอิ่นเอิ่น
เออ
ผมขอเสียงหน่อย
ครับเสียงขอเสียง
อุ้ยว้า
เรียกดีนี่
เหลืออีกห้าวิ
เอา
เก่งครับเก่งมากเลยลูกชายคนเล็กเก่งมากเลยครับ
เสียง เออ
อะไรคือเก่งแถลูกโอ้ยพูดน่ะ
เสียง เออ
อุ้ย อย่าไปบอกกับพี่มิ่งเด้อพี่มิ่งนั่น
แม่เย็น เออ
อายยัน
ไอ้ใบดิไอ้ใบดิ
อุ้ย ไอ้ใบเด้อนั่นน่ะ
ไอ้ใบ
ไม่มีเสียงนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
เป็นเบาไปแห้งเหรอ
เดี๋ยวเอ
เอาอีกแล้ว
้ย โอ้ยมันเนี่ยบดแตกเลยนะนี่เห็นบ่เนี่ยเอ้าไอ้ที่นี่กินน้ำ
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> รุ่นนี้ไม่มีแตกค่ะพ่อคุณยังดีค่ะ <laughs> รุ่นนี้
กล้วยเหลือแตกครับ
<laughs> กล้วยมุนเบิด
ค่ะขอบคุณแม่ซีทุกท่านเลยนะคะ
ขี้เล่นขี้เล่น
งอนงอนเลยค่ะ
อ๋อ
นำมาหาน้องเลยน้ำโม
โอ้ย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  โชว์แล้วโชว์แล้วทางพุ่น
ลูกว่าใส่พอใส่เอง
ใช่โหลดจ้า <laughs> วิ วิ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 เพิ่นน่ะเพิ่นม่วนบ่ล่ะม่วนบ่ลูก หึ เล่นดินทรายม่วนบ่ครับ อืม แม่โม่เพิ่นก็ใจดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะเห็นลูกชายคนโตเห็นมิ่งกะโอ้คิดฮอดคิดถึงกะกอดกะซ้าวหาคือเก่าค่ะ ทั้ง คุณแม่หางดีนะคะคิดฮอดกัน คิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อไหร่น้องนโมจะมาโรงเรียนกับพี่ๆเนาะนี่ ยามใดสิมาโรงเรียนกับอ้ายมิ่งไอ้แหนมตุ่มนี่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวได้กลับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ย่างคนมักย่างดิ
อืม
จอดรถบ่ได้
เป็นพุ่นน่ะ มีเสียงโวยวายนะคะ
บ่ได้จอดรถบ่ได้
พ่วงคันนี้จอดนานแล้ว ถ้าถอดพ่วงออกนี่บันเทิง <laughs>
กินเนี่ยโอ้ยผมไม่ลงแม่
อืม
ไม่มองลูกมาไม่มองมา
แบ่งกินมันเลย
ความน่ารักนะคะ
ไปให้แม่ห้างนี่หลายเลย
นี่เออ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 เอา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 ยื้อไปคือเก่า
เออ เออแบ่งกันกินครับ
ลูกกะดึงแม่มิตรสิไปอย่างเดียวเลยค่ะนี่
จ้าขอบคุณมากค่ะคุณพี่สารัตน์
ก็เกี่ยว
โอ้
นี่นี่นี่
เออเออ
โอ้ยมาเยี่ยมกัน
แม่โม
นี่มาไม่มา
เต้าลูกไส้ไงไว้ หนาวอีกแล้
เอา
ว
ได้ได้ไหนวะ
เออ
ได้มา
ตกลงจะเป็นช้างพังหรือช้างพายนี่เฮ้
เสียงเสียงเสียง
ทั้งพังทั้งพายครับ
เสียง
พังพายพังพายใช่ไหม
เสียงกันเสียง เสียงกัน
อย่ามายุ่งก็จะกินกล้วย
เออเออ
เสียง
อย่ามาหยุ่งได้คนอ้วนนี้ไกลๆ
เสียงเออเสียงกันเสียงเสียง เสียง
โอ้เด้อโอ้เด้อโอ้เด้อ
เออ เออ เออ
เออ
เฮ้ยเลยว่ะพัน พันอวกาศจ่าเอกเออนโม นะฮะชื่อของวันมงคลมั้
ครับวันมงคลครับผม
เออ
โอ้ยทิ้งจะทิ้งจะทิ้งมัน
เออแบบว่า
ครับ
เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งผ่าผูกข้อเพิ่น
เจ๊กเลย กำนัน
อืม
ใจขาหลังก็
ทั้งพอกำนันทั้งพอผู้ใหญ่
แต่แก้คอดเนาะ
ทั้งโอ้
กับว่าใส่ให้บ่ได้
อ่ารวบหลายตำแหน่งเลยค่ะนี่คนเก่งนะคะคนเก่ง
ขาหลังขาหลัง
โอ้ยขาหลังขาหลัง
ใจขาหลัง
ขาหลัง
ฮะ
เอออย่าตี
โอ้เหยียบตีนพร้อมป้าดธรรมดาที่ไหนล่ะนี่เออเออด่าบ่น่ะเออ
เออ
โอ้
บ่ด่าบ่ด่าบ่ด่าเออเอาสะพ่อสะพ่อคนอ้วนนี่เฮ้ยเฮ้ย
ย ยังอยู่นะ เห็นปะ ยังอยู่นะคุณมากินนะ
อืม คุณน่ะคุณน่ะเออเออโอ้ย
เรื่องเดียวไป
ขึ้นจากช่างหน่อยดิโอ้ยขาหลังขาหลังขาหลัง
ฮะ ปัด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 ไหนไหนไหนดูสิ
โอ้ยขาหลังขาหลัง
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดน่ะพูดน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมาคือกันแท้นอบัดนี้นอเฮ้อ แม่นบ่
เออ
อาลากะเบิ่งพี่มิ่งตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะเบิดอ่ะ
อืม ข้าวเหนียวเด้อ
ถ่ายทอดวิชาให้กันมาเป็นรุ่นๆค่ะ
ขอหัวขอหัว
พี่ดาวมาพี่มิ่งมาน้องนโมนะคะ
ขอหัว
ยเฮ้ยจับมือเนี่ยถึก ใจ
Thank you thank you thank you เร็ว
จับมือหน่อยเร็ว
thank you เร็ว
จับมือหน่อยหน่อยเนี่ย
thank you แม่ยินเร็ว thank you จับจับจับ
เอา เอา เอาจับมือหน่อยลูก
จับเลยจับเลย
พูดน่ะ
แม่ยินเลยจับแม่ยินเร็ว
อ่ะมามาเร็ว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 
ครับ
มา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 
thank you thank you จับมือ
เอออืม
มันจะกินนะ
คัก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 อย่ามากวนนะ
นับกัน
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อย่ามากวนอย่ามากวน อืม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  อืม อืมอืม โอ้หัวโน่คือผีมิ่งเลยตัวนั้น
อืม
แต่ว่า สองขางเลยบอกนอนนอนฐานะทางไหน
ทางทางทางบุญเลย
อืมข้างเดียวกันเลย มิ่งกับข้างซ้ายคือกัน
โอ้บ่ไหลแล้วขึ้น
น้องนะโมนะโมมีปานตัว
บ่ไหลดอกคือว่าบ่ไหล
ฮะมีปานอยู่บ่องใดจ้ะ
ปานดำข้างขวามือข้างหลัง
โลกทางใช่ไง
ติ
จอกก็
เอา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 
อืม
แล้วก็สอดที่มองขาข้างนี้
พูดน่ะ
เอามาอีกคนเดียว
ปานดำนะครับ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
เหมือนคนเลยเนาะ
ห้าวิ
จะมีอยู่ในศอกข้อมองนี้แล้วก็มาอยู่น้ำขา
อืม ลูกสาวหนูคือกันมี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 อยู่ขาเราก็มีอยู่บ่องหลังบ่ โอ้น่ารักมากเลยนะคะภาพนี้โอ้อบอุ่น
ทักทายกันใหญ่เลยกันนี้
ค่ะ นะคะ แม่โมกับน้องชายมาหา
คงมียานไผ
คุณโอ้จิบไม่โอ้ย
คันนี้จอดหมุนก็ได้ค่ะ
อาจอดเติมน้ำมันก่อนจักหน่อยรถพ่วงก็จะออกเดินทางต่อแล้ว นั่นเห็นบ่
หาพี่มิ่งกันแล้วลูกเร็วๆ
อืม
เอาเริ่มแล้วเริ่มหันตูดให้น้องแล้ว
เออโอ้พุ่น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 เฮ้ยแม่นหยังแม่ตัวใหญ่ๆเอ้ยช่างหยังมาตัวใหญ่แต่ว่าพูดอ่ะ
โอ้โหอ่อนเมเล่าแล้วผมได้
เออเสร็จแท้บัดที่นี่เสร็จเสร็จเลยละบัดนี้อีหลีถ้าเบิ่งคุณแม่หางดีนี่สิเป็นจังใด
นะโมหน่อย
เสยตุ๋ยแล้วล่ะบัดค่ะบัดที่นี่พุ่นเห็นบ่ ได้เข้าใกล้แล้ว
ยังเลยครับเดี๋ยววันหลังครับจะไปหาพี่ดาวครับ
ได้กอดได้หอมกันแล้ว เรียบร้อย
เดี๋ยววันหลังวันนี้มาบ้านพี่มิ่ง
อืมอุ้ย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  เดี๋ยวเป็นหยังคือฟ้าวแท้พ่วงหน่อยคือฟ้าวแท้นอพ่วงหน่อยนี่
เร็ว
อืม
แต่จังหวะปึ๊ดเลย
หาน้องเร็ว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 มาเร็วมาเร็ว
<laughs>
ไปเอา
อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เร็วเร็ว มามามา
ฝาก
กินน้ำกันเลยกินน้ำกันเลย
อ่า ความอบอุ่นนะคะเป็นภาพที่สวยงามความอบอุ่นค่ะนี่ ไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้
เสียง
สวัสดีค่ะ
เสียง เอ้ยเสียงเสียงเสียง